กิจกรรมความเพียรพระกริ่งไพรีพินาศครั้งที่สิบสาม ครั้งที่สิบสี่ ตอนที่หนึ่ง ข้าพเจ้านายชัยรัตน์ ฉันทิกุล ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา อาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตข้าพเจ้า จงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่ออักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบ บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรัง ปุปรินิพพุโต คุเนหิธารมาโน ทานิปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีชีชีวังอาหัง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจารามิโสทินา สามบทสวด ชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอัตถคชันตุเทวตา รัตธัมมังมุนิราสุสะสุนันตุละกะโม กะคทังละคาเมกาเมจรุเปสิกเขวิมาเนจันทริเข วิมา จันทจันทริเขวิมาเนทีเปรัตตะเคเม ตาลุวนาคเนเฮหาวัตมหิงเกเตกุมปมาจายันตุเทวาชลท วิสเมยคะคันธปนาคาติทันถาสันติเกยังมุนิรนังสารโวเมสุนันตุธัมมะสมัสกโลอายัมภวันตาธัมมะสมัสกโลอายัมภวันตาธัมมะสมัสกโลอายัมภวันตา สี่บทสวดบุพ พระพาคะนะมะกานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้าบทสวดไตรสรณคมปะทะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หกบทสวดจยาคาถานัตติเมสรณังอัญญังโมพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทานัตติเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา นัตติเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจเจนะโสติเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ดบทสวดติระนะปานามะคาถาพุทธังนะเมรัตนะภูตาสรีระติตังธัมมังนะเมรัตนะภูตาวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนะภูตาสุสีละทิตติ เอตังนะเมติรัตนะนังรัตนัตตยะวหัง สัมมาสัมโมสาริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญญโยยายะยุตตะคุณโยขาวะสปะวัตตัง อสุมิตายัมอิปิตเทวะยถาติทันเต เอกังวินาต ทิเตตะเลสมะสัมภเวนะโลเกกถาติจะจิระนะจะปา ทุ ปาตุภูตังคัมภีรยานวิสยังอติทุตถสัตตถัง วินยูหิปันติตาสะชะเนหิวิจ รูปังโลกมิเกหิติกะกันจุปะระพะนิยังเกจิสุ อะทุวิทิตังคุณะ กายตายัง นาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสะสุตัมปิ สมุปัสสะตังมนะสิสุทธะทะปะสาททานังปุญญายตติ ทิกานะมะสุมุตถะธรรมปุยนะ ภูมัง ทุกขาปมุจจนะมุขสารนังคตานังปูชาละเหตุปรมังอภิปูชเนยยังนิพพานะสัจจิชิกิรยายุปานิส ยตถังธัมมากิเลสมรโสธนะสิทธิยาจะสาธุหิ อัตถกุสะเลหุปะเสวานิยังปาเนหิจาปิสรนังคเมนิยะเมวะ ตัสมาหิตังติละตนังสรนังคตัมหะ รตินะทิวังคณะเนสุนะมัสสมานา ปูเชมะจะปิสสตังสุปสันนจิตาตัตถานุปาลิจริยาสถานตาจะ ปุญญเยนะทัตตสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะทะ สถาปิสุวัติโหตุโยเจทะธรรมวินัยมหิปัตมานะภูโตโลกุตตะลาภิสยมะโยนิชโตสุโพชยังติส ตัสโสปนิสยจะยายะอายัมปิโหตุ วัตถุ ตะเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถาโยจังคุมาโมหมลาปะกัตตโถสามวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลัสสะปะสาวินิ โมจยันโตปะเปสิเขมังเขมังชนะตังวิเนยังพุทธทังวรันตังศิรสานามามิ โลกัสสะสะนาทัจจวินายะกัจจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพะพัตตรายาจะวินาสเมตุธัมโมจะชโยโชโยวิยตัสสะสัสสะทุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคังนิยานิโกธัมมะทะทัสสธารีสสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตัง ศิรสานามามิโมหปทาลังอุปสันทธา หังตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ รัตธัมมะเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสะปะปุปะกิเลส เจตาสันโตชยังสันตินิโยชโกจะ สวกาขาต ธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิ พุทธานุพุทธังละมาสีลทิฏฐถิงตันเตชะสาเตชยะสิทธิโหตุสัพพพัตตารายาจวินาสเมตุ เก้าบทสวดนะโมการคาถาคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสาวะขาตเสวะเน เตนิทะนะโมมหาสังฆสาปิสิวิสุทธ ศีลทิตทิโนนะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัยะสัทธาทุกังนะโมโอมะคาติตัสสะตัสสะวัตถุตายะสะปินะโมกาลปะภาเวนะวิคันชันตุอุตตสวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุอัปปทานโมกาลสะเตชะนะ วิธิมหิ โหมิเตชวา